DIY บ้านนอกสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาอบไม้ให้ได้ถ่านแกร่งแบบนี้ครับ ส่วนวิธีการทำอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ ไม้ที่เราเลือกใช้เนี่ยเราจะเลือกใช้ไม้ไผ่นะครับ การเลือกไม้มาอบให้ได้ถ่านแกร่งนะครับ เราจะต้องเลือกไม้ที่มีคุณภาพนะครับ ไม่ใช่ไม้ไผ่ทุกประเภทจะทำได้แบบนี้ ฉะนั้นวันนี้ไม้ไผ่ที่ผมเลือกเนี่ยก็คือไม้ลวกป่านะครับ ไม้ประเภทนี้จะมีความแกร่งที่สูงมาก ขั้นแรกนะครับ เราก็นำไม้เนี่ยมาทำการตัดเป็นท่อนสั้นยาวประมาณ 25 เซนติเมตรหรือถ้าใครต้องการหรือว่าสะดวกแบบไหนก็ตัดแบบที่เราชอบได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เตรียมไม้เพื่อนำบรรจุถังแต่ก่อนที่เราจะบรรจุถังนะครับ เราต้องทำการประกอบถังก่อนเพราะว่าวันนี้เตาที่เราใช้ทดสอบนะครับ เป็นเตาอบถ่านรุ่นที่ 5 เรียกว่าเตาอบไม้ได้ถ่านแกร่งนะครับ วิธีการประกอบเนี่ยเราจะต้องนอนถังลง แล้วก็ใส่ห้องควบคุมอากาศนะครับ รุ่นนี้จะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับ รุ่นนี้เน้นว่าอบไม้ได้ถ่านแกร่งครับ ใส่ห้องควบคุมอากาศ จากนั้นเราก็ตั้งถังขึ้นมาแล้วประกอบชุดน้ำส้มควันไม้ ซึ่งน้ำส้มควันไม้เนี่ยเราออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าอบไม้เนี่ยได้น้ำส้มควันไม้กันกี่ลิตรนะครับ จากนั้นเราก็ประกอบ ไส้แกนกลางซึ่งเป็นท่อกระจายความร้อน รุ่นนี้ท่อกระจายความร้อนเปลี่ยนเป็นสแตนเลสแล้วนะครับ เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่เราต้องสัมผัสกับความร้อนสูงตลอดเวลา เราใช้สแตนเลสเพื่อเพิ่มความคงทน เตาใบนี้เรารับประกันให้กับลูกค้าทุกคนนะครับ3 เดือนหรือว่า 180 ครั้งขึ้นไปใช้ได้แน่นอน ของใครใช้แล้วเกิดที่ท่อแกนกลาง พังก่อน 3 เดือนสามารถแจ้งเคลมเปลี่ยนได้ฟรีทุกกรณีนะครับ ภายใน 3 เดือนถ้าพังนี่แจ้งเราได้เลย เราเปลี่ยนให้ฟรีเลยนะครับ พอเราติดตั้งนะครับ การติดตั้งเนี่ยเราก็ทำการซีลเซรามิกไฟเบอร์เหมือนเดิมใส่แบบนี้ตัดเป็นวงแหวนใช้ท่อไปกลิ้งๆแบบนี้นะครับ พอได้วงแหวนออกมาเราก็ใส่เซรามิกไฟเบอร์เข้าไปแล้วก็ใส่ท่อประกอบตะแกรงเข้าไปแบบนี้นะครับ จากนั้นเรานำไม้เข้าไปเรียง เราเรียงแบบไหนก็ได้นะครับ เน้นนะครับว่าถ้าเราเผาไม้สดนะครับ เราพยายามเรียงไม้เล็กไว้ล่าง ไม้ใหญ่ไว้ด้านบนนะครับ แต่ผมไม่แนะนำนะครับ เตาประเภทนี้ไม่แนะนำให้อบไม้สด เพราะว่ามันจะใช้ระยะเวลาในการอบที่นานมากสำหรับมือใหม่แล้วนะครับ อาจจะรอไม่ไหว เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราอบเนี่ยเราใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ เราเรียงไม้เสร็จก็ทำการประกอบ เตาแล้วก็ปิดฝาซีลให้เรียบร้อยนะครับ วิธีการสตาร์ทไฟเนี่ยเราจะมีตัวสตาร์ทไฟแบบใหม่แบบนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราสตาร์ทไฟเสร็จแล้วเราต้อง warm นะครับ warm ตัวสตาร์ทไฟตัวนี้ให้มีความร้อนที่มากพอ เพราะว่ากรณีนี้เราใช้น้ำมันเป็นตัวเชื้อเพลิง น้ำมันที่ไหลผ่านมาโดนความร้อนกลายเป็นไอถึงจะติดไฟได้ดีนะครับปราศจากควันแน่นอน เพราะว่ามีพัดลมเข้ามาช่วยด้วย เราสามารถที่จะเร่งความร้อนนะครับ เร่งไม่ให้มีควันได้โดยการปรับพัดลมนะครับ เราจะปรับกันอยู่ที่ประมาณ ขีดที่3ขีดที่4อยู่ระหว่างกลางประมาณนี้เลยที่เราเอาให้ดูอย่างเงี้ยนะฮะนอกจากตัวสตาร์ทไฟนะครับตัวนี้นะฮะห้องสตาร์ทไฟเนี่ยเราก็ทำจากสแตนเลสเช่นกันเพราะว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ต้องสัมผัสกับความร้อนสูงตลอดเวลานะครับนอกจากจะอบไม้ให้เป็นถ่านแกร่งแล้วนะครับเราสามารถที่จะดึงห้องสตาร์ทไฟออกมานะครับแล้วทำการเอามาต้มน้ำเอามาทำกับข้าวเอามาทำอะไรต่างๆนานาแทนเตาแก๊สได้เลยนะครับอย่างที่ผมทำให้ดูแบบนี้เลยนะฮะเราดึงออกมาเรามีอุปกรณ์เสริมให้ก็คือตัวตะแกรงตั้งหม้อแบบนี้นะครับตั้งตะแกรงยกหม้อขึ้นไปตั้งนำตัวสตาร์ทไฟนะสอดเข้าไปด้านใต้ก็จะกลายเป็นเตาใช้น้ำมันแบบปกติทั่วไปสามารถใช้ทำกับข้าวหุงข้าวทำอะไรต่างๆนานาแทนเตาแก๊สหรือว่าเตาถ่านได้เลยนะครับเห็นไหมครับว่าเราออกแบบเตาตัวนี้เนี่ยให้ทุกคนเนี่ยสามารถใช้งานได้คุ้มค่าที่สุดเลยเสร็จแล้วเนี่ยถ้ามันมีควันเราปรับน้ำมันเพิ่มน้ำมันลดน้ำมันอยากให้ไฟแรงเพิ่มน้ำมันอยากให้ไฟเบาก็ลดน้ำมันครับส่วนปริมาณลมเราใช้เท่าเดิมเราอบแบบนี้นะครับไม้สดที่เราทำการทดสอบวันนี้ระยะเวลาในการอบไม้ให้เป็นถ่านเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาที่ไม่เหมือนเตาทั่วไปเราจะต้องค่อยๆปล่อยอุณหภูมิจากต่ำนะครับไล่ระดับไปสูงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฉะนั้นขั้นตอนการคายแก๊สเฉพาะไม้ไผ่นะฮะเฉพาะไม้ไผ่เนี่ยมันจะมีการคายแก๊สเป็นระลอกเป็นระลอกเป็นระลอกแบบนี้เลยนะฮะ จะไม่ได้คายแก๊สทีเดียวเหมือนไม้ทั่วไปใครที่ทำการฝึกอบไม้ให้เป็นถ่านหรือว่าฝึกเผาถ่านแรกๆเนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นไม้ธรรมดาทั่วไปก่อนครับแล้วก็แนะนำให้เป็นไม้แห้งอย่าเพิ่งทำไม้สดอย่าเพิ่งทำไม้ไผ่เพราะว่าไม้ประเภทนี้หรือว่าไม้สดเนี่ยค่อนข้างต้องใช้ประสบการณ์ในการทำพอสมควรนะครับไม่ได้ง่ายอย่างที่ผมรีวิวให้ดูนะอันนี้ผมตัดภาพมาให้ดูเนี่ยก็คือว่าเราเอาภาพที่มันทำแล้วมันเป็นแบบนี้มาให้ดูแต่ว่าขั้นตอนการทำจริงเนี่ยให้เราฝึกกับไม้แห้งก่อนนะครับดีที่สุดหลังจากเรามีประสบการณ์แล้วเราค่อยขยับไปเป็นไม้หมาดไม้สดอะไรก็ว่ากันไปไม้อย่างอื่นดีไม้ยูคาลิปตัสไม้สนนี่อบได้ดีนะครับไม้ไผ่นี่ค่อนข้างต้องใช้ประสบการณ์เมื่อมีการคายแก๊สเนี่ยเราสังเกตง่ายๆเราปิดพัดลม หลังจากที่เราเบาพัดลมหรือว่าปิดพัดลมเนี่ยไฟจะต้องพุ่งตลอดเวลาแต่ถ้าเราเบาพัดลมปุ๊บแล้วไฟลดลงนี้แสดงว่าการคายแก๊สยังไม่สมบูรณ์นะครับให้เราเปิดพัดลมแล้วก็เติมเชื้อเพลิงน้ำมันปล่อยน้ำมันไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วก็เช็คแบบนี้นะครับระยะเวลาในการอบเนี่ยไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับขนาดของไม้ความชื้นของไม้ความแรงของไฟที่เราสตาร์ทขึ้นมา3ปัจจัยนี้จะเป็นตัวบอกเราได้นะว่าเราต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่แต่ในการอบไม้โดยปกติไม่ว่าจะเป็นไม้มะขามไม้ยู หรือไม้อะไรแล้วแต่ที่เป็นไม้แห้งเนี่ยเราจะใช้ระยะเวลาประมาณ 3-5 ชั่วโมงในการอบไม้ให้เป็นถ่านครับก็คือ ใช้เวลาเท่ากับไม้ปกติอย่างอื่นทั่วไปยกเว้นกรณีวันนี้เรา test ไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่ต้องใช้ระยะเวลาที่ไม่เหมือนไม้อย่างอื่นเลย เนี่ยพอเราอบเสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูน้ำส้มควันไม้ที่เราได้นะครับวันนี้เราอบไม้สดใช้ระยะเวลา10ชั่วโมงนะครับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเราใช้น้ำมันเชื้อเพลิง2ลิตรต่อ1ชั่วโมงกรณีเราอบไม้สดนะครับมันจะใช้เชื้อเพลิงเยอะกว่าการอบไม้แห้งนะฮะอันนี้ให้เราไปคำนวณเอาว่าเราคุ้มไหมแต่ว่าวันนี้ผมใช้น้ำมันเป็นน้ำมันเครื่องเก่าเนี่ยเราไม่ต้องซื้อมาเรามีอยู่แล้วนะครับเราก็ใช้อันนี้มันก็สะดวกดีอ่ะเราอบไปทั้งหมด10ชั่วโมงใช้น้ำมันไป20ลิตรนะครับใช้น้ำมันไป20ลิตรอันนี้กรณีไม้สดนะครับถ้าเราอบไม้แห้งเนี่ยมันจะใช้น้ำมันอยู่ประมาณ 3-5 ลิตรเท่านั้นไม่เกินนี้อันนี้เป็นกรณีไม้สดเราต้องย้ำนะครับเราไม่แนะนำให้อบไม้สดแต่เราทำให้ดูว่าไม้สดเนี่ยมันสามารถที่จะทำได้ไม่ได้ยากแต่ว่ามันเปลืองเชื้อเพลิงในการทำนะครับเราก็ไปคำนวณเอานะว่ามันคุ้มไหมหลังจากที่เราทำมาแล้วน้ำส้มควันไม้ที่ได้เนี่ยภายใน10ชั่วโมงที่เรากลั่นออกมาเนี่ยทั้งหมด40ลิตรนะครับถามว่าน้ำส้มควันไม้เนี่ยมันมีคุณภาพไหม การกลั่นน้ำส้มควันไม้ที่ได้เยอะแบบนี้นะครับผมบอกเลยนะว่ามันคล้ายๆการเจือจางเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปริมาณน้ำส้มควันไม้เนี่ยจะมีอยู่แค่ 10% ของปริมาณควันนะครับไม้ทั้งถังมีควัน 60% เป็นไม้ 40% ใน 60% เนี่ยจะมีควันที่เราเอามากลั่นน้ำส้มควันไม้ได้แค่ 10% ฉะนั้น1ถังโดยมาตรฐาน standard แล้วจะอยู่ที่5ลิตรไม่เกิน8ลิตรในการกลั่นน้ำส้มควันไม้ไอ้ที่ผมกลั่นเยอะๆเยอะๆเนี่ยคือไม้มันมีน้ำมันมีความชื้นเรากลั่นออกมาได้เยอะก็จริงแต่มันเหมือนการเอาน้ำไปเจือจางนะครับให้เราเข้าใจแบบนี้นะถึงเราจะกลั่นได้เยอะแต่มันเหมือนการเจือจางฉะนั้นการกลั่นน้ำส้มควันไม้น้อยๆจากไม้แห้งเนี่ยประสิทธิภาพความเข้มข้นดีกว่าสูงกว่าแน่นอนนะครับอันนี้เราเปิดถ่านให้ดูเลยนะภายในถังที่เราใส่ไปเนี่ยอ่ะถ่านสวยแกร่งทุกก้อนเราเทสให้ดูเลยเนี่ยแบบนี้เลย เห็นไหมว่าถ่านเนี่ยมีความแกร่งเสียงก้องกังวานเมื่อเรานำไปจุดติดไฟเราสังเกตที่เปลวไฟนะครับจะไม่ใช่สีแดงจะไม่ใช่สีส้มแต่จะออกแกมม่วงปนน้ำเงินนะครับเปลวไฟเนี่ยมีความแรงพอสมควรแต่ไม้ไผ่เนี่ยก็เป็นไม้ที่มีขี้เถ้าพอสมควรเช่นกันฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราอบแล้วเนี่ยเหมาะมากกับการปิ้งย่างอาหารที่เราต้องรับประทานทันทีนะครับเพราะว่าไม้ไผ่เป็นไม้ที่มีความบริสุทธิ์อยู่ระดับหนึ่งเรานิยมนะครับเอาไปทำปิ้งย่างหรือว่าทำกับข้าวกินในครัวเรือนครับแต่ว่าถ้านำออกไปขายเนี่ยก็ต้องดูตามความนิยมของลูกค้าด้วยนะครับอันนี้ก็คือวิธีการใช้งานเตาอบไม้ได้ถ่านแกร่งในรุ่นที่5นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับแล้วอยากจะอบไม้ให้เป็นถ่านแล้วมันแกร่งแบบนี้เลยนะครับ เราอยากให้ได้ถ่านแกร่งแบบนี้ผมบอกเลยนะครับว่ามีเตารุ่นที่5เท่านั้นที่สามารถทำได้นะครับรุ่นอื่นๆที่เราเคยผลิตมาเนี่ยก็ยังไม่มีความสามารถที่จะทำได้กับเหมือนเตารุ่นที่5หรือรุ่นทั่วไปที่เราเจอกันอยู่ทั่วๆไปนะครับก็ยังไม่สามารถที่จะทำได้แบบนี้นะครับเพราะเราทำการทดสอบแล้วว่ามันต้องควบคุมอากาศให้ความร้อนแบบนี้เท่านั้นเราถึงจะได้ถ่านแกร่งแบบนี้นะครับให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับเราจะมีตัวเตาไปให้ซึ่งมีอุปกรณ์ครบทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น ห้องสตาร์ทไฟนะครับซึ่งตรงถ้วยเนี่ยเราทำจากสแตนเลสนะครับจุดที่สัมผัสกับความร้อนสูงเนี่ยจะเป็นสแตนเลสท่อแกนกลางนะครับเป็นท่อกระจายความร้อนภายในถังนี้ก็ทำจากสแตนเลสเช่นกันนะครับมีชุดพัดลมแบบมีตัวปรับ รอบพัดลมไปให้มีชุดปั๊มน้ำสายยางนะครับสำหรับการต่อเข้าไปเพื่อกลั่นน้ำส้มควันไม้นะครับ มีตัวเซรามิกไฟเบอร์นะครับสำหรับเอาไปตัดแบบนี้นะที่เราใช้ท่อวนๆแบบนี้ให้ดูซ้ำอีกรอบนะวนๆจนได้วงกลมนะครับแล้วก็เอามาสวมเข้ากับท่อเพื่อป้องกันรอยรั่วต่างๆนี้ไปให้นะครับครบชุดแบบนี้รับประกันให้อีก3เดือนสนใจติดต่อมาที่ @DiY บ้านนอกทุกช่องทางนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็มาแนะนำวิธีการอบไม้ได้ถ่านแกร่งด้วยเตารุ่นที่5ไว้ประมาณนี้สำหรับใครที่มีคำถามหรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติมติดต่อเราได้ทุกช่องทาง @DiY บ้านนอกหรือคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ผมทีอยากให้ผมทำอะไรอยากให้ผมทดสอบอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอไว้ได้เลยครับเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ